ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการอธิบายแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ของ DLTV นะครับ วันนี้ก็เป็น ชั้นป .6 นะครับแบบฝึกหัดที่ 1.22 นะครับเป็นแบบฝึกหัดที่ 22 แล้ว นะครับเป็นเรื่องของการหาค.ร.น.วันนี้เราจะหาค.ร.น.กันนะครับ เป็นวิธีแรกที่จะหาค.ร.น.ก็คือหาโดยการ หาตัวคูณร่วมนะครับหาตัวคูณร่วมนะนี่จากโจทย์ที่เขาให้มาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สำหรับ แบบฝึกหัดที่ผ่านมา ก็หาตัวคูณ ร่วมไปแล้ว นะครับทีนี้เราก็จะมาใช้การหาตัวคูณร่วมนี่แหละมาหาค.ร.น.นะครับ แล้วก็มาเริ่มหาตัวคูณร่วมก่อนมาหาตัวคูณก่อน ตัวคูณของ 4 ได้แก่ ทำไมมันกระตุกอ่ะ ได้แก่ ก็สุดคูณแม่4เลยนะครับ4 1เป็น4 4 2เป็น8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48มาดูตัวคูณของ 7 ทีนี้ตัวคูณของ7ของ7ของ7สำหรับการหาค.ร.น.ด้วยวิธีการนี้เนี่ยจะไม่นิยมนะฮะแต่ว่าเราก็จะมาหาให้ดูว่ามันหาได้เหมือนกันเนาะ ก็สุดคูณแม่7เลยครับ7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8เท่าไหร่7 8 56 7 9 63พอละขี้เกียจเขียน เจอกัน2ตัวหรือยังลูก เจอกัน2ตัวมีไหมเจอกันคู่เดียวเนาะเอาอีกสักคู่ที่แม่4มันจะไปเจอตรงไหนเธอว่า ต่อไปเท่าไหร่บวก4เป็นเท่าไหร่บวกอีก4เป็น52บวกอีก4เป็น56โอเคพอแล้วเจอกัน2ตัวเนาะ ดังนั้น ตัวคูณร่วม ของ4และ7ได้แก่มีเลขอะไรบ้างที่เหมือนกัน มีเลขอะไรบ้างครับ มี28นี่ไงใช่ไหม28อะไรอีก นี่ไง56ใช่ไหมครับ56แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับที่มันจะเหมือนกันเนาะที่มันจะเหมือนกัน ดังนั้นค.ร.น.
ครนของ 4 และ 7 ก็คือมีตัวเดียวใช่ไหมครนมีตัวเดียว ก็คือตัวที่น้อยที่สุดตัวร่วมที่น้อยที่สุดก็คือตัวร่วมตัวแรกเลยตัวร่วมตัวแรกเลยก็คือนั่นแหละคือครนของ4และ7ก็คือตอบเท่าไหร่ตอบ28คำตอบคือ28ครนคืออะไร ครนคืออะไร ครนคือคูณ ร่วมน้อย หมายความว่าอะไร หมายความว่าเลข28นี่นะหมายความว่าเลข28นะเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด นะ ที่4และ7หารลงตัว4และ7หารลงตัวพร้อมกันนะ พร้อมกันนะ เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่4และ7หารลงตัวพร้อมกันนั่นเขาเรียกว่า ครน หรือว่า จะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือหมายความว่า4กับ7เนี่ย นะครับมีตัวคูณร่วมกันที่น้อยที่สุดก็คือเลขอะไร เลข28นั่นเองเนาะ โอเคไปดูข้อต่อไปนะครับไปดูข้อต่อไป อันนี้ก็จะมี2จำนวนเหมือนเดิม2จำนวนก็คือ หาตัวคูณ ของ9ได้แก่ ตัวคูณแม่9 9 1เป็น9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 90 91เป็น99เอาแค่นี้พอ เพราะคุณครูเห็นแล้วว่าจะเจอกันตรงไหน ต่อไปตัวคูณร่วม ไอตัวคูณของ15ได้แก่ ช่องสูตรคูณไม่15ได้ไหมไม่ได้ก็บวกทีละ15 30 45 60 75 90เท่าไหร่105ถูกไหม แล้วก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับโอเคเนาะ ดังนั้น ตัวคูณร่วม ของ9และ15ได้แก่ ตัวไหนที่เหมือนกันเอ่ยเหมือนกันบ้างเหมือนกันก็คือ45ถูกไหม45เอามา1ตัว อะไรอีก90ใช่ไหมครับ90เอามาอีก1ตัว นักเรียนคิดว่าตัวต่อไปคืออะไร คืออะไรตัวต่อไปเอาตัวสุดท้ายบวกกันลูกเอาตัวสุดท้ายบวกตัวมันเองก็คือเป็นเท่าไหร่หรือว่าคูณ2ก็ได้ เราตัวท้ายคูณ2ได้เท่าไหร่90คูณ2ได้180เพราะนั้นตัวต่อไปคือ180แน่นอนไม่เชื่อลองไล่ไปดูสินะ ดังนั้นมาสรุปว่าดังนั้น ครน.ของ9และ15คือตัวที่น้อยสุดคืออะไร45นั่นเอง ตอบ45หาตั้งเยอะตั้งแยะนะแต่ตอบตัวเดียวนะ หาเยอะแยะแต่ตอบตัวเดียว โอเคไปดูตัวต่อไป ฟังไม่ทันยังไงย้อนคลิปกลับไปฟังนะครับย้อนคลิปกลับไปฟังนะลูกนะ มาดูข้อต่อไป ข้อที่3ข้อที่3ตัวคูณของ5ได้แก่10 12โอเค ตัวคูณของ5ได้แก่ไม่5เลยลูก5 1เป็น5 5 2เป็น10 15 20 25 30 35 40 45 50 55ไอ้ไม่ใช่55เขียนผิด55 60พอละ เจอละ ต่อไปตัวคูณของ10ได้แก่ก็ต้องสุดคูณแม่10เนาะ10 20 30 40 50 60 70พอแล้วจุด3จุดอย่าลืมนะลูกนะจุด3จุดนะ ตัวต่อคูณของ12ได้แก่12จุดคูณไม่12นะ24 36 48เท่าไหร่48แล้ว60 60แล้ว72 84พอแล้วเจอละเจอ2ตัวละพอสองการ2ตัวพอ ทีนี้บอกว่าตัวคูณร่วม ของ5 10และ12ได้แก่มีตัวไหนที่มันเหมือนกันบ้างลูก ที่เหมือนกันนะครับมีตัวไหนครับ ที่เหมือนกันเอ่ย มี60เนาะ60ตัวแรกเลย มี60มีอะไรอีก เอา60คูณ2ได้เท่าไหร่ได้120ตัวต่อไปรู้ไหมคืออะไร เอา120คูณ2ตัวต่อไปคือ240ตัวต่อไปคืออะไร เอา240คูณ2ก็คือตัวต่อไปนะพอเอาแค่นี้พอ ดังนั้น ครน.
ครนของ5 10และ12คือ ตัวที่น้อยสุดคือ60ตอบ60นะครับตอบ60นะ โอเค ไปดูข้อต่อไปกันเลยผ่านนะครับผ่านแล้วนะ ฟังไม่ทันยังไงนักเรียนย้อนคลิปเข้าไปฟังนะลูกนะ โอ้กูมาทำคลิปข้างนอกนี่ยุงเยอะจังเลย มีกี่ข้อเนี่ยกูไล่ก่อนวะกูดูไล่ดูก่อน กูไม่กี่ไม่ได้ มีตอนนี้ข้อเนาะ โอเคโอเค เหลืออีก3ข้อ มาดูข้อที่4เอาไปข้อที่4ข้อที่4ก็เหมือนเดิมก็หาตัวคูณก่อน หาตัวคูณของ4ได้แก่ ต้องกระสุนคูณแม่4ละ4 8 12 16 20อะไรอีก24 28 32 36 40เจอยังเนี่ย42 44 48โอเค จุด3จุด ต่อไปตัวคูณของ6ได้แก่6 12 18 24ใช่ไหม30 36 42 48 48แล้วเท่าไหร่6 8 4 8 6 9 54พอละโอเคต่อไปตัวคูณ ของ8ได้แก่8 16 24 32 40 48 48แล้วก็เป็น56โอเคนะตัวน่าจะเจอกันแล้วเนาะ2ตัวเนาะ ตัวคูณ ร่วม ของ4 6และ8ได้แก่ ตัวไหนบ้างครับ มาดู ที่เหมือนกันเลยก็คือนี่ไง ต้องเหมือนกันทั้ง3ตัวนะ24อะไรอีก48ถูกไหม48ตัวต่อไปเอา48คูณ2ก็จะรู้ใช่ไหม พอแล้วเอา2ตัวพอแล้วดังนั้นครน ของ4 6และ8คือ24โอเคได้ละ คุณครูมาทำคลิปข้างนอกนึกว่าจะเย็นที่ไหนมันร้อน <laughs> อากาศร้อน นะมาดูตัวต่อไป เอาให้มันเสร็จอีก2ข้อ ไปดูข้อที่5ข้อที่5ตัวคูณของ6ได้แก่ นักเรียนก็ลอกข้อเมื่อกี้เลยก็ได้เนาะที่มันผ่านมาก็มีอยู่แล้วเนาะ นะใช่ไหม6 12 18 24 30 36 42 48มันจะพอแล้วมั้ง48 54พอแล้วล่ะ ต่อไปตัวคูณ ของ8ได้แก่8 16 24 32 40 48 56พอละโอเคต่อไปตัวคูณของ12เริ่ม เมื่อยแล้ว12อะไรอีก24 36 48 60 72พอละ ดังนั้นตัวคูณ ร่วมของ อะไรบ้างของ6ของ8และ12ได้แก่ อะไรบ้างครับได้แก่ เอาตัวที่เหมือนกันลูกที่ตัวที่เหมือนกันครับมีอะไรบ้างครับ มี24ใช่ไหม24อะไรอีก48 48อะไรอีกเอา48คูณ2ก็จะรู้ตัวต่อไปเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ แสดงว่าครนเหมือนตัวเมื่อกี้เลยครน ของ6 8และ12คือ24ตอบ24โอเค มาข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะ ไปดูข้อสุดท้ายอ้าว มาดูข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายชืบโอ้อันนี้ ไกลเลยเนี่ย คอนออยู่ไกลเลยเนี่ยทำไมเขาไกลยังเลยเนี่ย เขียนถึงไหมเนี่ย ตัวคูณของ7ได้แก่7 14 21 28 35 42 49 49 78 56 63 70 70แล้วอะไรอีก70 77มันทำไมเขาไกลจังเลยอ่ะมันจะไม่เจอกันเลยนะเนี่ยมันจะไปเจอที่140นู่นนะลูกนะ ตายละ77 84คุณครูขอเดินทางลัดไปเลย140เจอแน่นอน แล้วอีกมากมาย เดี๋ยวเลื่อนก่อน ประมาณนี้ ต่อไปตัวคูณ ของ10ได้แก่10 20 30 40 50 60 70คุณครูขอข้ามมิติไปที่140เลย แล้วก็มีเยอะแยะมากมายเนาะ ต่อไปตัวคูณ ของ14ได้แก่โอ้สุดคูณมัน14ท่องไม่ได้เลย14บวกที่ได้24 28อะไร14 28บวกอีก4เป็น3เป็น4เป็น42ใช่ไหม บวกอีก4เป็น บวก14เป็น56 70เป็นอะไรอีก เป็น84ใช่ไหม คุณครูขอข้ามมิติไปที่140เลย โอเค ได้ละแสดงว่า70ก็ได้เนาะ70ก็ได้ ใช่ไหมเอาแม่5คูณโอเคถูกต้องดังนั้นตัวคูณ ร่วมของ7 10และ14ได้แก่70เราที่ตัวแรกเลย70ใช่ไหม70ตัวต่อไปคือเท่าไหร่ นี่ไง140ตัวต่อไปคือเท่าไหร่ เอา140คูณ2เท่าไหร่280อยากจะรู้ตัวต่อไปก็ คูณ2ไปเรื่อยๆอ้าวแบตจะหมดแล้ว ดังนั้นคอรนอ ของ7 10และ14คือตัว น้อยสุดคือ70ตอบ70อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้หาคอรนอ สำหรับแบบหัดตัวต่อไปก็จะเป็นหา คอรนออีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กัน